ลอยแพ หกร้อย พนักงานการบินไทยโดนหักหลังจ่ายเงินชดใช้ ไปศาลก็โดนบีบถอนฟ้อง การบินไทยกำลังโดนกล่าวหาจากอดีตพนักงาน อันประกอบด้วยอดีตกัปตันและอดีตพนักงานต้อนรับเครื่องจำนวน หกร้อย คนว่ากระทำการอย่างไร้ธรรมาภิบาลต่อพวกเขา นำมาสู่การรวมตัวฟ้องร้องต่อศาลแรงงาน เรียกร้องให้การบินไทยปฏิบัติตามข้อตกลง ให้เหมือนตอนที่มากราบกรานขอร้องให้พนักงานยอม Early Retire เพราะบริษัทล้มละลายในช่วงปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม การบินไทยนั้นเป็นผลประกอบการที่เจ๊งตลอด ต่อเนื่อง พอมาโดนโควิดขย่มซ้ำเมื่อปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ก็เลยต้องเข้าสู่แผนฟื้นฟูล้มละลาย ณ เวลานั้นอนาคตของการบินไทยดูจะมืดมนถึงขนาดต้องโปรโมทการขายปาท่องโก๋แบบว่า ถึงจะขายตั๋วเครื่องบินไม่ได้ แต่เรามีปาท่องโก๋ขายนะ ช่วงนั้นจึงมีข้อเสนอให้พนักงาน ให้สมัครใจลาออกด้วยความเต็มใจ เพื่อลดรายจ่ายเรื่องเงินเดือนของพนักงาน ซึ่งจะช่วยให้การบินไทยอยู่ต่อไปได้ การให้พนักงานลาออกโดยสมัครใจนั้น เรียกว่าโครงการ เอ็ม เอส พี โดยมีข้อเสนอเล็กๆน้อยๆ ตอบแทนเป็นกำลังใจ ซึ่งก็มีพนักงานการบินไทยที่เห็นแก่องค์กรที่เขารัก ยอมเสียสละยอมตกงานเป็นจำนวนกว่า หนึ่งพัน ชีวิต ถือเป็นการลาออกโดยสมัครใจ ที่มีจำนวนมากที่สุดเป็นประวัติการณ์เท่าที่เมืองไทยเคยมี แต่พอผ่านไป อดีตพนักงานกลับพบว่าถูกการบินไทยกลับลอยแพซะอย่างนั้น จ่ายค่าตอบแทนไม่ครบดื้อๆ เรื่องนี้คงไม่ใช่มโนกันไปเองหลอกกันไปเอง เพราะแต่ละคนก็รับรู้ได้ตรงกันหมด ว่าอะไรมันบิดเบี้ยวชอบกล จึงรวมตัวกันหลายกลุ่ม ฟ้องร้องทางแพ่งต่อศาลศาลศาลแรงงาน ซึ่งข้อเรียกร้องผ่านกระบวนการยุติธรรม ก็ไม่มีใครเรียกค่าเสียหายเพิ่มเติมใดๆจากการบินไทยแม้แต่บาทเดียว แค่ทวงสิทธิ์ที่ตัวเองต้องได้รับตามสัญญาเท่านั้น ขอแค่นั้นเอง ปรากฏว่าเรื่องส่อเค้าบานปลายขณะที่คดีความยังคาศาล ผู้บริหารการบินไทยก็ตอบโต้ งัดมาตรการบีบอดีตพนักงานเหล่านี้ให้ถอนฟ้อง กล่าวคือใครฟ้องอยู่จะตัดสิทธิ์ตั๋วโดยสารทั้งหมด แต่ถ้าใครถอนฟ้องก็จะให้ใช้ตั๋วได้ต่อไป จึงกลายเป็นคดีซ้อนคดีขึ้นมา ถือเป็นการเป็นท่าทีที่ก้าวร้าวสุดๆที่ทางผู้บริหารการบินไทยปฏิบัติต่อคนที่เคยร่วมสร้างองค์กรกันมา ฝ่ายสื่อสารองค์กรการบินไทยชี้แจงผ่านโลกโซเชียลว่า ศาลเคยมีคำพิพากษาว่าบัตรโดยสารพนักงานเป็นการใช้เป็นการให้เพื่อเป็นสวัสดิการของพนักงานและครอบครัว ไม่ใช่ข้อตกลงกับสภาพการจ้าง บริษัทมีหลักเกณฑ์ในการระงับและคืนสิทธิ์บัตรโดยสารที่ชัดเจน ซึ่งได้ทยอยคืนบัตรโดยสารให้พนักงานที่ถอนฟ้องแล้ว ฝ่ายสื่อสารองค์กรการบินไทยระบุ นางสาวศิวาพร หรือทนายทนายซอ ซึ่งรับว่าความให้อดีตพนักงานการบินไทยกลุ่มใหญ่สุดกว่า สี่ร้อย คน เผยว่าโจทก์รวมตัวฟ้องการบินไทยตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ทางจำเลยคือการบินไทย อ้างต่อศาลว่าจ่ายชดเชยครบหมด ซึ่งก็ต้องสืบพยานกันต่อไป มีกำหนดสิ้นสุดประมาณพฤศจิกายนปีนี้ ทนายซอกล่าวว่า ส่วนกรณีระงับบัตรโดยสารนั้น แม้การบินไทยจะอ้างว่าเป็นคนละเรื่อง แต่ทางเราก็มองว่าเป็นเรื่องเดียวกัน เป็นวิธีการที่จะบีบให้ฝ่ายโจทก์ถอนฟ้อง ซึ่งก็ได้ผลจริงเพราะโจทก์บางรายยังต้องพึ่งบัตรโดยสารอยู่ เนื่องจากส่งลูกไปเรียนต่างประเทศ ก็เลยตัดใจถอนฟ้องทั้งที่ยังคาใจในคดีที่ฟ้องไป การถอนสิทธิ์ตั๋วโดยสารจึงส่อเป็นคดีงอกตามมาอีกคดี เรื่องนี้คนที่ถูกรำพึงรำพันถึงก็ไม่แคล้วเป็นนายปิยสวัสดิ์ อมรนันท์ กรรมการผู้อำนวยการใหญ่หรือที่เรียกเรียกสั้นๆว่าดีดี การบินไทย ตอนนี้นายปิยสวัสดิ์คงกำลังคึกสุดขีดกับผลประกอบการไตรมาสแรกปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ซึ่งการบินไทยพลิกมากำไรกว่า หนึ่งหมื่นสามพัน ล้านบาท ขณะที่การมาเป็นดีดีบินไทยหนแรก แล้วโดนปลดเมื่อปี สองพันห้าร้อยสิบห้า นายปิยสวัสดิ์ก็เจ็บแขน จนต้องยื่นยื่นฟ้องการบินไทยเรียกเงินกว่า สิบ ล้านบาท เพราะเห็นว่าถูกปฏิบัติอย่างไม่เป็นธรรม นายปิยสวัสดิ์ก็น่าจะเข้าใจได้ถึงหัวอกของคนของอดีตคนการบินไทยที่ถูกมองถูกปฏิบัติอย่างไม่เป็นธรรม แบบเดียวกับที่นายปิยสวัสดิ์เคยโดนมานั่นเอง วันนี้มีกำไรก็อย่าลืมวันวานที่เคยขายปาท่องโก๋ เที่ยวอ้อนวอนให้พนักงานกลุ่มนี้เสียสละเพื่อองค์กร ขอบคุณที่มาของข่าว จาก เอ็ม จี อาร์ Online เอ็ม จี อาร์ ออนไลน์ ดอท คอม